สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดา พารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายบ้านสวนวิวเขาสไตล์คันทรีเนื้อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดง ตั้งอยู่ตำบลน้ำก้อ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ด้านหน้าของที่ดินกว้างประมาณ ยี่สิบ เมตร ติดทางสาธารณะคอนกรีตรอบบ้านมีรั้วรอบขอบชิดค่ะ เขตแดนชัดเจน ตัวบ้านเป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูง ใต้ถุนมีเทคานพื้นและกำลังก่อสร้างผนังแต่ยังไม่เสร็จนะคะ บ้านชั้นบน ผนัง พื้นและคานไม้เนื้อแข็ง ราคานี้ขายตามสภาพก็ต้องเข้ามารีโนเวทเพิ่มเติมค่ะ รอบบ้านมีพื้นที่อีกเยอะเลยค่ะ สำหรับปลูกผักทำสวนได้ตามสบาย ทำเลที่ตั้งใกล้กับเขาค้อภูทับเบิกเดินทางเพียง สาม นาทีเท่านั้น เขาที่เรามองเห็นจะเป็นเขาค้อและอีกด้านจะเป็นเขาภูทับเบิกค่ะ ใกล้กับอ่างเก็บน้ำห้วยก้อและน้ำตกวังหินลาดเพียง สอง กิโลเมตร อยู่ในชุมชนหมู่บ้านเข้าออกได้ถึง สาม เส้นทาง เจ้าของต้องการขายด่วนค่ะ ลดราคาลงมาจาก เก้าแสนเก้าหมื่น บาท เหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท เป็นบ้านสไตล์คันทรีที่อยู่ในทำเลที่ตั้งที่มีความเงียบสงบ อากาศดี อากาศปลอดโปร่งตลอดทั้งปี เหมาะสำหรับการพักผ่อน สนใจนัดชมกันก่อนได้เลยค่ะ